นะคะกระสอบละ 2,200 บาทมันมีเซ็ตด้วยนะคะของแพนด้าลูกค้าจะรู้กันว่าเซ็ตเยอะ
มีเซตแล้วก็มีนี่ด้วย
แฟนซีหัวสัตว์
มีหั วสัตว์
เดี๋ยวพี่พลอย
นี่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 ฟ้านี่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 อ่ะมา
ถอยหลังให้นิดนึง
เซตก่อนอุ้ยกลัวไว้อะไรล่ะฟ้าตกใจหมดเลยฟ้าบอกไฟดู
มันได้แบบหัวสัตว์ได้งานเซ็ต
อ่ะนี่
2,200 ค่ะ 2,200เด็กๆไปแล้วนะคะพี่จ๋า
เซตที่หนึ่งแม่
นะคะ
ฟ้านี่นี่
2,200 อุ้ยเซ็ตน่ารักนะ
อ่ะ ชุดเซต
แล้วลูกค้าขายเซ็ตอะขายได้แพงด้วย
ได้300อ่ะเซตอ่ะเนี่ยเซตที่สองไป
ขายได้แพงด้วย ลูกใหม่นอหนู40นะคะพี่ ลูกใหม่นอหนู40นะคะใครจะ CF ก้อนใหม่ว่าไป
เซตที่สามไปแล้ว
11 ก้อนสุดท้ายลูกค้า11ก้อนสุดท้ายอากาศกำลังเย็นๆหนาวๆลูกค้าเราดูอยู่แม่ออเดอร์ได้เลยนะเพราะว่าเคยมีลูกค้าเรามาถามตัดตู้รหัสนี้ด้วยแต่ว่าไม่มีของ
นี่เอาแบบไม่เสร็จบ้างไหมไหนอ่ะ
ตอนนั้นไม่มีของให้เขาจริงๆนะคะวันนี้ถ้าได้ดูอยู่ในไลฟ์สดแม่เอาเลย
อ๋อโอเค เกมจับคู่ เออเอาเลยนะ
แม่เอาเลยเนี่ยน่ารักน่ารัก
เนี่ย
งานเซ็ตมีนะคะลูกค้า
เออ งานไม่เสร็จก็น่ารักน่าใจที่สุดคุณแม่
ใช่ ใช่
แล้วราคาประหยัดด้วยนะ
นะคะ ลูกใหม่นอหนู40อุ้ยน่ารัก
อุ๊ย แป๊บเดียวฟ้า
1
นี่ไงใส่3ตัวเลยเว้ย คุณแม่
1 2 3ปึ้
ปึ๊บ
ง
ดัฟฟี่ชินนามอนโลหมี่ภู
นี่ น้องน่ารักมาก
และราคาถูกอ่ะ
ถูกมาก22แม่2,200 ลูกค้า
เลิศอ่ะ
หัวหมาหัวหมีน่ารักแล้วเป็นการ์ตูนแบบน่ารักมาก
อุ้ยชอบอ่ะชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ น่ารักว่าไฟดูดอีกแล้วตกใจหมดเลย
จัดมา กระสอบรีวิวรหัสอะไรลูก จอจาน
โอ้ยเซ็ตใหม่กันเว้ย
44 ค่ะ จอจาน44แม่ อันนี้หาหมู่มันอยู่มีไหมว่าหมู่มันมีไหมคือของแพนด้าลูกค้าได้เซ็ตเยอะ นะคะเซ็ตจะเยอะมากจอ44ลูกค้า กางเกงแยกเสื้อแยกกางเกงไข่ก็ได้หรือแบบเนี้ยอุ้ยเซ็ตทั้งนั้นเลยนะ เซ็ตทั้งนั้นเลย นี่
โอ
รีวิวโซเอาค่ะ
้ โซเอาไปที่เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ นะคะ ขอบคุณมากจ้าลูกค้าจ๋า
แล้วทำไมมันต้องเสื้อสีหนึ่งกางเกงสี
ลูกใหม่
เสื้อ
มาได้เลยนะนอหนู 40นะคะ
ใส่คนละด้าน นี่ อ่ะมาลูกใหม่เนาะ40นะแอดพลอยเนาะ
ใช่จ้า
จัดมาได้เลยคุณแม่นะคะ
อุ้ยจริงๆมันมีเซ็ตว่ะพลอยว่า
จัดมาได้เลยนะ
มันต้องมีเซ็ตแน่เลย
ใครอยากตัดเหมาตัดได้เลย มีของนะจ๊ะนี่
น่ารักอะลูกค้าแล้วยางอะไรอย่างเงี้ยดีนะสภาพค่อนข้างดี
งานดี วิรถนี้มาทำดีจังวะ
ไม่มีค้างล็อตนะแม่เบอร์เนี้ยคือหมดทุกล็อตหนาวหน้าหนาวหน้าร้อนก็คือโซเอาตลอด
ใช
นะคะลูก่ค้าไม่เคยได้ค้างไว้นานเย่เย่ได้แล้วพี่อู <laughs> นะคะดีใจด้วยนะแล้วตัวนี้โอ้โหเซ็ตเยอะมากลูกเนี้ย
อุ้ยอุ้ยไฟดูด
เมื่อกี้ก็โดนดูด
ได้ดังเป๊ะเลยอะ
จังหวะที่แบบเอ้ย
ประมาณกี่ตัวแอดพลอยจ๋า
ชักมือออกนะคะอันนี้จะอยู่ประมาณเดี๋ยวนะ
รุ่นนี้ นี่
เพราะว่ามันบางทีมันบางลูกอะค่ะพี่ตัวหัวสัตว์มันเยอะ
ใช่เอ้ยนี่
ตัวหัวสัตว์มันเยอะมันก็เลยแบบจำนวนเราเคยนับแต่ตัวหัวสัตว์
เฮ้ย ทำไมกระสอบนี้มันเซ็ตเยอะจังวะ
แต่ตีให้นะแม่นะก็ประมาณ100ชิ้นนั่นแหละประมาณ80 ถึง 100นะคะถ้าได้เสื้อคลุมเยอะอาจจะจำนวนลดลงไปนะคะลูกค้า
เออ
จำนวนอาจจะลดลงไปนะ มันที่เจอเหมือนเจอชุดเจอเซ็ตมันนะ
เนี่ย
ลูกค้าหัวท้ายน่ารัก
เซ็ตมาแล้ว
ลูกละ 2,200 ลูกค้า
ไม่แพงไม่แพง
2,200 จ้ะไม่แพงเลยแม่ไม่แพงเลยเบอร์เนี้ยเบอร์นี้เซ็ตเยอะลูกค้าเคยรีวิวไว้แล้ว นะคะ
มีลูกค้าประจำอยู่
มีลูกค้าประจำมีนะคะลูกค้าใหม่ๆหลายๆคนก็แบบดูยังบางคนยังไม่เคยได้ไปเลยนะแต่คือดูรีวิวแล้วก็ปักหมุดรอป้ายแพนด้า
รุ่นนี้ ติดใจ เนี่ยอุ้ย เซตอีกแล้ว
นะคะ
งานเซตอีกแล้วแม่สีดำ น
โห
40นะคะ
ตัวไม่เซ็ตก็น่ารักตัวบางทีอาจจะแบบมีเซ็ตหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แบบเนี้ยน่ารักมากลูกค้า
นี่ น่ารักน่ารัก น 40นะคุณแม่จัดมาได้เลย
นะคะ ใช่
เนี่ยเซตอีกแล้วว่ะ เฮ้ยทำไมมันเซตเยอะจังวะ
กางเกง สวยเซ็ตเยอะอย่างที่ลูกค้าบอกแหละเพราะว่าถ้าล่าสุดที่เราเปิดของ Yellow อ่ะแม่หัวสัตว์ออกเยอะหัวแฟนซีเยอะแต่ลูกค้าบอกว่าชอบของแพนด้า ชุดเซ็ตมันเยอะ
ใช่
มันจับเซ็ตได้เยอะเลยนะคะ
มาเซต
ขายเป็นชุดแบบเดิมๆได้เลย
เนี่ยคุณแม่เอานะนอหนู40นะคะ45โล
อุ้ย
2,200 บาทนะ
คันมาก
ใครสนใจงานชุดนอนแบบประมาณนี้แม่มันเป็นชุดนอนขนนุ่มเนาะหนาวๆอย่างเงี้ยขายดีนะต้องจัดได้เลยนอนหนู40นะคะลูกรีวิวโซเอาเรียบร้อยแล้วนะ
นี่จ้ะ นี่จ้ะลูกค้า45 โลเต็มนะแม่นะ45 โลเต็มเนี่ยเซตมาอีกแล้ว
ใช่
ปิดท้ายด้วยเซต
ยืดขาวล็อตนี้ยืดขาวล็อตนี้ไม่เข้าเนาะ
ยังไม่
ยังไม่เข้า
มาน่าจะได้ช่วงตู้หน้าร้อนเลย ช่วงหน้าร้อนช่วงหน้าร้อนโอ้โห
ต้องรอดูตู้อาทิตย์หน้า
น่ารักมาก
อาทิตย์หน้ามีตู้มาเติมของให้
ลูกค้านิ่มมาก
อีก นี่ประมาณนี้นะประมาณนี้นะชุดนอนขนนุ่มนะคะอยาก CF ย้อนหลัง CF ได้เลยนะลูกที่แอดพลอยกำลัง้รีวิวอยู่โซเอาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได สวย นะคะ
พิมพ์รหัสนอนหนู40ทางหน้าไลฟ์สดหรือว่าใน ช่องแชทหลังบ้านได้เลย
ครับผมเดี๋ยวไปต่อเสื้อคาร์ดิแกนกันดีกว่าลูกค้าคาร์ดิแกนผ่าหน้า
นะ